ฝ่ายปกครองอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยได้รับการประสานจากฝ่ายปกครองอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ว่าเกิดเหตุสายน้ำที่เชี่ยวกรากได้พัดเอาบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่หมู่บ้านวังแฟนอำเภอวังชิ้นไหลลงไปในแม่น้ำยมและลอยไปตามกระแสน้ำที่มีมวลน้ำจำนวนมากโดยกำลังเข้าสู่เขตตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยซึ่งมีชาวบ้านขับเรือยนต์ติดตามประกบไปด้วยจึงจัดกำลังพร้อมประสานผู้นำหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัยดักรอให้การช่วยเหลือที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำยมหมู่ที่หนึ่งบ้านสูงเม่นตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยซึ่งอยู่ไกลจากพื้นที่เกิดเหตุกว่าสามสิบกิโลเมตรเวลาต่อมาพบบ้านเรือนหลังดังกล่าวลักษณะเป็นบ้านไม้หลังคามุงกระเบื้องลอยมาตามลำน้ำโดยทุกฝ่ายพยายามดึงลากเข้าฝั่งแต่ก็ทำไม่สำเร็จเนื่องจากมีกระแสน้ำแรงทำได้เพียงแต่พยายามนำเข้าของออกมาจากตัวบ้านอย่างยากลำบากโดยบ้านหลังดังกล่าวได้ลอยไปฟาดกับเสาสะพานจนตัวบ้านและส่วนประกอบของตัวบ้านหลุดแตกเป็นชิ้นๆจนกระทั่งต้องถอนกำลังเพราะกระแสน้ำแรงโดยทิ้งให้ซากของบ้านลอยไปตามกระแสน้ำ ด้านนางบัวปอยดอกไม้อายุห้าสิบเอ็ดปีชาวตำบลวังชิ้นจังหวัดแพร่เจ้าของบ้านได้เล่าว่าก่อนหน้านี้เธออาศัยอยู่บ้านหลังดังกล่าวปลูกอยู่ริมน้ำยมต่อมาถูกน้ำท่วมจึงได้ไปอาศัยนอนที่บ้านอีกหลังหนึ่งก่อนเกิดเหตุพอระดับน้ำได้ลดลงจึงกะว่าจะเข้าไปทำความสะอาดโดยก่อนเกิดเหตุสามีของเธอได้ไปนอนที่บ้านหลังดังกล่าวก่อนที่เวลาตีห้ากว่าๆจะได้ยินเสียงบ้านลั่นและบ้านเริ่มทรุดจึงได้รีบออกจากตัวบ้าน ได้เพียงไม่ถึงหนึ่งนาทีบ้านทั้งหลังก็ล้มลงจากกระแสน้ำและได้ไหลลงสู่แม่น้ำยมไปทั้งหลังเธอจึงได้แต่ยืนมองดูไม่สามารถจะคว้าสิ่งของหรือของมีค่าใดๆออกจากตัวบ้านได้ จากนั้นเพื่อนบ้านที่มีเรือจึงได้ช่วยกันนำเรือติดเครื่องยนต์ขับตามบ้านที่ลอยไปตามกระแสน้ำพร้อมประสานเจ้าหน้าที่เพื่อขอความช่วยเหลือดังกล่าว กิตติพรดวงจันทร์รายงาน นายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึงห่วงใยผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยโดยได้มอบหมายให้นายอรันโตทวดผู้จัดการใหญ่มูลนิธิจัดทีมเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกพร้อมจัดเตรียมน้ำดื่มถุงยางชีพเพื่อบรรทุกรถและเรือลงพื้นที่แจกจ่ายกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยเข้าแจกจ่ายในหลายพื้นที่อาทิบ้านท่าทองและบ้านวังทองอำเภอสวรรคโลกหมู่บ้านคลองกระจงคลองเกษมวังใหญ่อำเภอศรีโสภาพร้อมทั้งอพยพประชาชนรวมถึงผู้ป่วยออกจากพื้นที่ประสบภัยไปยังพื้นที่ปลอดภัยโดยมีการจัดตั้งโรงครัวเคลื่อนที่ณวัดโสภารามอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย ซึ่งทางมูลนิธิป่อเต็กตึงยังคงอยู่ระหว่างการดำเนินการภารกิจในพื้นที่พร้อมเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อประเมินและเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในด้านต่างๆต่อไป ทีมข่าว Tiger News รายงาน ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ลานสักนำกำลังไปจับกุมตัวนายสุรชัยเก่งธัญกิจอายุ สามสิบสาม ปีหลังไปก่อเหตุลักตู้บริจาคของทางวัดซับป่าภูตำบลป่าอ้ออำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเมื่อช่วงตีหนึ่งวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาโดยขณะเข้าจับกุมพบนายสุรชัยกำลังนอนหลับอยู่ในกระท่อมไม้และตื่นมาด้วยอาการสลึมสลือจากการเสพยาโดยยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุตามหลักฐานกล้องวงจรปิดจริงโดยมีการเดินเท้าจากบ้านในตำบลห้วยคดมากว่า สิบ กิโลเมตรหลังจากนั้นเข้าไปก่อเหตุขโมยของภายในวัดและนำเงินที่ได้ไปซื้อยาบ้าเสพหมดแล้วจากนั้นตำรวจจึงนำตัวไปที่วัดที่เกิดเหตุเพื่อชี้จุดทำแผนก่อนพาไปดูจุดทิ้งตู้บริจาควัดบริเวณข้างรั้วติดกับวัดใกล้กับโบสถ์พร้อมกับตรวจร่างกายพบเจอสารเสพติดอยู่ในร่างกายจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและเสพยาเสพติดให้โทษโดยผิดกฎหมาย ด้านพระสมุห์สมชายปริสุพโลเจ้าอาวาสวัดซับป่าภูเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุมีคนร้ายเป็นชายใส่เสื้อสีฟ้าสวมกางเกงขาสั้นเดินเข้ามาบนวัดและก่อเหตุเป็นชั่วโมงโดยค่อยๆเดินมาจากประตูกลางของศาลาวัดจากนั้นเดินไปเดินมาและไปเปิดหม้อข้าวตู้กับข้าวเปิดตู้เย็นพร้อมกับหยิบกล้วยมาปลอกกินซึ่งใช้เวลาเดินไปเดินมาภายในศาลาวัดนานมากจนกระทั่งเดินถือผ้าขาวไปคลุมตู้บริจาคของวัดและเดินออกจากวัดไปอย่างใจเย็นจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจนนำไปสู่การจับกุมตัวได้ดังกล่าว สำเนาทองศรีรายงาน สมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานกรรมการฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมประธานกรรมการอำนวยการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขต่อเนื่องปีที่หก มุ่งพัฒนาพื้นที่วัดให้เป็นสถานที่สัปปายะเสริมสร้างสุขภาพวางระบบจัดการทรัพยากรวัฒนธรรมสู่การจัดกิจกรรมพัฒนาจิตใจและปัญญาแก่ประชาชน โดยคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและองค์กรภาคีความร่วมมือดำเนินงาน สิบสาม องค์กรโดยมีคณะกรรมการบริหารกลางขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขประธานกรรมการเลขานุการและผู้ช่วยเลขานุการขับเคลื่อนโครงการระดับหนทุกแห่งและเจ้าวัดของวัดเข้าร่วมโครงการที่ได้รับงบประมาณอุดหนุนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนรวมกว่า สามร้อย รูปเข้าร่วมในการประชุมนอกจากนี้ผู้เข้าร่วมการประชุมออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ระบบซูมรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube ประกอบไปด้วยประธานฝ่ายสาธารณูปการของคณะสงฆ์ประจำจังหวัดทุกจังหวัดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดทุกจังหวัดและท้องถิ่นจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศจำนวนรวมกว่า สองพัน คนเข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้ สนชัยคล้ายแก้วรายงาน